โอ๊ย
โอ้ยคุณระวังโอ้ย
ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าคนกำลังเดินอยู่อ่ะนี่
โอ้ยคุณ ใจเย็นๆสิคะคุณกำลังท้องอยู่นะ
โอ้ฉันก็ลืมตัวไปอ่ะ แต่ว่าขอบคุณนะคะ
ค่ะว่าแต่บ้านคุณอยู่แถวไหนอะคะให้ฉันไปส่งไหม
บ้านแฟนนะคะ คือ มันไม่รู้หรอกว่าฉันท้องอ่ะ ฉันก็เลยจะมาให้มันรับผิดชอบอ่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนดีกว่าค่ะพอดีต้องไปรีบเคลียร์กับพ่อเด็กอ่ะ แล้วก็ เคลียร์กับ แฟนพ่อเด็กด้วย ไปก่อนนะคะ
ค่ะ พ่อของเด็ก กับแฟนพ่อของเด็ก มันดูงงๆเนาะ แต่ก็ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเรานี่ ไปซื้อของให้ซันดีกว่า ซันเฟิร์นซื้อผลไม้มาให้ซันเยอะแยะเลย
เฟิร์น
อ้าว
คุณ
คุณนี่
อย่าบอกนะว่าที่คุณบอกว่าแฟน ซันคือแฟนคุณเหรอ
แหม ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ย ต้องบอกว่าซันน่ะ เขาเป็นพ่อของเด็กในท้องฉันต่างหากค่ะ
มันหมายความว่าไงอะซันที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ซันเป็นพ่อของเด็กในท้องเขา
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นใจเย็นก่อนนะ คือ ผมไม่ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้นะแต่คุณฟังผมอธิบายก่อนนะเฟิร์น คือว่า
นี่ซันนอกใจเฟิร์นแอบไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นจนทำเขาท้องเหรอ
ก็ใช่นะสิ แค่นี้ก็ไม่รู้
เปิ้ล ช่วยเงียบก่อนได้ไหม
ไม่รู้แหละ วันนี้ ซันต้องเคลียร์ให้ชัด ว่าซันน่ะจะรับผิดชอบเปิ้ลกับลูกในท้องยังไง ทำไม พูดอย่างเงี้ย แสดงว่าซันจะไม่รับผิดชอบใช่ไหมใช่ไหม
นี่เอ้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
ทำไมซันทำแบบนี้กับเฟิร์นอะ ซันรู้ไหมว่าเฟิร์นรักซันมากตามใจซันทุกอย่าง แล้วนี่อะไรอะซันแล้วไหนที่ซันบอกว่าซันรักเฟิร์นคนเดียวไง
เฟิร์น ผมรักคุณคนเดียวจริงๆนะแต่ คือ
มันทำไม
งี้นะเฟิร์น คุณจำได้ไหม วันที่ผมต้องไปสัมมนาที่บริษัทที่ต่างจังหวัดอะ คืนนั้น ผมเมามากแล้ว
ก็อะไร
ก็ผมเจอกับเปิ้ลไง พอผมเจอกับเปิ้ลแล้วก็ ตื่นเช้ามา ผมก็นอนอยู่กับเปิ้ลเขาแต่ผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
ซันพูดอย่างนี้ได้ไงอะ ก็เราสองคนมีอะไรกันน่ะไม่อย่างนั้นเสื้อผ้าของเราทั้งคู่อะมันจะกระจุยกระจายอย่างนั้นได้ไง
นี่เปิ้ล คุณช่วยหยุดแป๊บหนึ่งได้ไหมให้ผมพูดก่อนได้ไหม
หยุดหยุดทั้งคู่นั่นแหละพอได้แล้ว ซัน ในเมื่อซันทำผู้หญิงคนนี้ท้อง ซันก็ต้องรับผิดชอบ จะให้เด็กเกิดมาแล้วไม่มีพ่อคงไม่ได้หรอกซัน
แหม ทำตัวเป็นนางเอกจังนะจ๊ะ
เปิ้ล
ซัน เราเลิกกันเถอะ ซันไปดูแลเมียกับลูกซันเถอะนะ
เฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์น เฟิร์นหยุดก่อนนะเฟิร์น เฟิร์นมานี่ก่อนเฟิร์น อ้าวเปิ้ล คุณจะออกไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
อืมใช่ ทำไมหรอ
เปิ้ล แต่อาทิตย์นี้เนี่ย คุณเที่ยวแทบทุกวันเลยนะ คุณไม่เคยมีความคิดที่จะ อยู่เลี้ยงลูกเลยเหรอ
มันก็ลูกซันเหมือนกันนะ ซันก็เลี้ยงมันสิ
เอ้า คุณพูดมาได้ยังไงเนี่ยฮะ มันก็ลูกคุณเหมือนกัน และอีกอย่างนะเปิ้ล ผมต้องทำงานตัวเองด้วยไหนจะงานบ้านนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยอ่ะคุณไม่เคยคิดจะช่วยเลยอ่ะ
งานมันก็งานของซัน ถ้างั้นน่ะ ซันก็ ทำงานไปด้วยสลับกับเลี้ยงลูกไปด้วยก็ได้นี่ ถ้าไม่สะดวกนะก็ไปเอามันลงมานอนกับซันเลยนะ ส่วนวันนี้ไม่ต้องตามนะ น่าจะกลับดึก
เปิ้ล จะเห็นแก่ตัวไปไหมเนี่ย
ซันพักทานของว่างก่อนค่ะ
อ้าว ไม่ขอบคุณครับน่ากินด้วย
เหนื่อยแย่เลยนะเนี่ยซัน
นิดหน่อยอ่ะงานพอดีเขาเร่งอ่ะ นี่เฟิร์นซันว่าเฟิร์นไปพักผ่อนดูซีรีส์ไปตรงนี้ซันทำเองนะ
ไม่เป็นไรหรอกเฟิร์นว่าเฟิร์นอยู่เป็นเพื่อนซันดีกว่า
เอางั้นเหรอ
อืม
งั้นต้องมีอะไรทำนะ บีบเลย
นี่ไงนวดให้
อ่ะดีมาก
เนี่ย
เห็นไหมนี่เจ้านายเนี่ยสั่งอยู่นั่นแหละ นี่นี่นี่นิดนึง อร่อยปะเนี่ย
อร่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ใกล้แล้ว
สบายไหม
สบาย ในชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ อ้าวคุณ จะออกไปข้างนอกเหรอ ถ้าออกไปก็ แวะซื้อนมมาให้ลูกด้วยนะ จะหมดแล้วอะ
นี่ซัน
งานเยอะจังวะ
ไม่แหกตาดูบ้างเหรอว่านี่เปิ้ลกำลังจะออกไปเที่ยว
อ้าว ออกไปเที่ยวก็ ตอนกลับมาก็ซื้อนมมาให้ลูกไงมันจะยากอะไรล่ะ
ซันพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ ซันอยู่บ้านเฉยๆอะซันก็ออกไปซื้อให้ลูกสิโอ๊ย
คุณอยู่บ้านเฉยๆเหรอ คุณไม่เห็นนะผมต้องมานั่งพับผ้าให้ลูกงานผมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเราสองคนไง เรื่องแค่นี้มันจะยากอะไรวะ
ซันนั่นแหละจะอะไรนักหนา ทำไมแค่ออกไปซื้อนมให้ลูกเนี่ยทำไม่ได้เหรอโอ๊ยฉันคิดผิดคิดถูกว่ามีลูกมีผัวตอนนี้เนี่ย
คุณ
น่าเบื่อเว้ย
นี่เปิ้ล คุณพูดแบบนี้ได้ไงฮะ ฮะเปิ้ล
ฮัลโหล จ้ะยายโป๋ ได้ ฉันกำลังจะออกละ รอแป๊บนึงนะ
จ้าลูกรอพ่อแป๊บนะ
ซัน ซัน
เฟิร์น
ซันเป็นยังไงบ้างอะไม่เจอกันนานเลยสบายดีปะ
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ นี่ บังเอิญมากเลยเนี่ยที่มาเจอเฟิร์นได้แถวเนี้ย
อืม
แล้ว เฟิร์นเป็นไงบ้างอ่ะโอเคไหม
เฟิร์นก็สบายดีแหละเออว่าแต่ลูกซันอะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้ชายนะ
โตมาต้องหล่อเหมือนพ่อแน่ๆเลยนะ
เออ เฟิร์นคือซันคิดว่า
เอาเฟิร์น
อ๋อ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รอพี่เลย
อ๋อขอโทษทีค่ะพอดีว่าเฟิร์นเจอเพื่อนนะคะก็เลยรีบมาทัก ซันนี่เช็คนะแฟนเฟิร์นเช็คคะนี่ซันค่ะเพื่อนเฟิร์นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเมื่อกี้ที่ซันบอกว่าคิดอะไรนะ
อ๋อคือ ซันคิดว่า เดี๋ยวสักพักซันต้องไปซื้อนมให้ลูกแล้วอะ
อ๋อ งั้นเฟิร์นไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปค่ะ
เฮ้ย บัดสีบัดเถลยที่สุดเลยอะคุณผู้ชายคะ ตรงว่าแสกๆแบบนี้ทำไมคุณผู้ชายแก้ผ้าเดินอยู่อย่างนี้ล่ะคะ
นี่ เธอจะบ้าหรือไงฮะเข้ามาในห้องฉันเนี่ยแทนที่จะเคาะประตูก่อนแล้วเข้ามาเนี่ยใครบอกให้เข้ามาทำความสะอาดฮะ เฮ้ย
ก็ ฉันก็คิดว่า คุณผู้ชายออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้าเหมือนกับทุกวันนี้คะ โอ๊ย
ก็ใช่ไงแต่วันนี้ฉันลาไงเธอไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยฮะ นี่หันเลยนะอย่าหันมานะ ที่เธอเข้ามาในห้องฉันเนี่ย เพราะว่าอยากเห็นฉันแก้ผ้าหรือเปล่า จริงไหม
บ้าคุณผู้ชายอย่ามาทะลึ่งนะคะใครเขาอยากจะไปดูล่ะคะ
ถ้ามัวแต่หันหน้าไปทางนั้นเนี่ยแล้วจะเห็นยังไงฮะนี่
ไม่เอาคุณผู้ชายคุณผู้ชายไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
หันมานี่หันมานี่หันมานี่ไหนลืมตาสิ ฉันจะให้ดูเป็นพิเศษเลยนะเอาจะดูไหม
เอ้าคุณผู้ชายคุณผู้ชายแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไม่บอก
นี่ เธอลืมตาจริงๆเหรอเนี่ย ไหนบอกไม่คิดอะไรไง คือ วันนี้ที่ฉันไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าฉันเหนื่อยนิดหน่อยอะ ก็เลยลา งั้นก็ เอาเสื้อผ้าฉันไปซักหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะคุณผู้ชาย
เก็บด้วย
อ่ะซัน
อ้าวแม่
ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอลูก
อ๋อวันนี้ผมลานะแม่รู้สึกเหนื่อย
เฮ้ยดีเลยนี่
ๆ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เราไปหาน้าตุ๊กกันไหมเผื่อได้เจอหนูเปิ้ลด้วย
แม่ครับ ไอ้เรื่องที่แม่จะให้ผม จับคู่แล้วก็แต่งงานกับคนชื่อเปิ้ลอะไรเนี่ย แม่ยังไม่ล้มเลิกความคิดนี้อีกเหรอครับ เอางี้นะแม่ยังไงเนี่ยผมก็ไม่แต่งกับเขาเด็ดขาดนะหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้นิสัยใจคอเป็นไงก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมจะไม่เคยเห็นกันก็ตอนเด็กๆเนี่ยเรากับหนูเปิ้ลก็เล่นด้วยกันบ่อย
โอ้ยแม่ นั่นมันเด็กแล้วว่าผมจำไม่ได้อ่ะ ยังไงผมว่าไม่ไปอ่ะ
ๆโอ๊ย ทำไมเรานี่ดื้อจริงๆเลย ถ้าไม่ไปเจอกันเนี่ยจะเห็นหน้าแล้วรู้จักนิสัยใจคอกันได้ยังไงฮะ
โอ้ยพอแล้วแม่ เรื่องนี้ไม่คุยแล้วแม่ งั้นผมขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะ หิวข้าวอ่ะ
อ๋อ โอ้ยลูกคนนี้นี่ทำไมมันดื้อจริงๆนะ เออนี่เปิ้ล เดี๋ยวทำความสะอาดห้องคุณซันแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนห้องฉันด้วยนะ
ได้ค่ะคุณนาย
เฮ้ย
โหย ฉันก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานด้วยนักหรอก ฉันรู้หรอกนะ จะมาแต่งงานกับฉันเนี่ย ก็เพื่อจะหวังสมบัติของฉันเท่านั้นแหละ อย่าหวังเลยว่าจะได้
เปิ้ลไปไหนไม่ไปซื้อของให้
ฮัลโหล เออ แกโทรมาเหรอ ขอเวลาแป๊บนึง ฉันใกล้จะได้หลักฐานแล้วเว้ย เนี่ย เดี๋ยวฉันได้หลักฐานแล้วนะ ฉันจะเอาไปบอกแม่ฉัน ว่าครอบครัวเนี้ยมันจ้องจะแต่งงานกับฉัน เพราะว่าอยากจะได้เงินไปใช้หนี้เว้ย เออ เดี๋ยวยังไงฉันเล่าแกฟัง โอเค แค่นี้นะ
แม่ เดี๋ยวก่อน มีเรื่องอยากถามนะแม่ ไอ้ว่าที่ลูกสะใภ้ที่แม่อยากให้ผมเจอนักเจอหนาเนี่ย หน้าตาเขาเป็นไงแม่
อยากเห็นหน้าแล้วสิ เดี๋ยวนะ
อืม
นี่ดูให้เต็มตา เห็นไหม อะ ไปแล้วนะ
เออ น่ารักดีนะแม่ แสบมากเลยนะ ปลอมตัวเป็นแม่บ้านในบ้านฉัน ได้ เดี๋ยวรู้กัน แม่ครับ
ว่าไงลูก แล้วจะออกไปไหนแล้วเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ ว่าจะออกไปซื้อเสื้อผ้านะครับ
ซื้อเสื้อผ้า อ้าวแล้วซันจะไปงานใครอะลูก
ไม่ได้ไปงานใครทั้งนั้นนะครับ แม่ครับ ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยอยากเจอคุณเปิ้ลเขานะครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
ก็ ผมอยากเจอคุณเปิ้ลไงครับ ยังไงเนี่ยแม่ช่วยนัดเขามาที่บ้านหน่อยนะครับกินข้าวก็ได้ทั้งน้าตุ๊กแล้วคุณเปิ้ลเลย ดีไหมครับพรุ่งนี้เลย
ซัน แม่เนี่ยดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยนะเนี่ย ถ้าน้าตุ๊กรู้เนี่ยเขาจะต้องดีใจแน่ๆเลยแต่ซันเนี่ยคิดถูกแล้วลูก แล้วแม่ว่านะถ้าลูกนะเห็นหน้าหนูเปิ้ลเนี่ยลูกจะต้องรักหนูเปิ้ลแน่ๆเลย งั้น
อืม
เดี๋ยวแม่มาแม่ไปโทรบอกน้าตุ๊กก่อนนะ
ได้ครับเจอกันแม่
ดีใจที่สุดเลย
เป็นไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นยืนกวาดอยู่ดีๆแล้วก็ทำหล่นขึ้นมานะ
เปล่าค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็ดีแล้ว ดีแล้วที่ไม่เป็นไร นี่เธอวันพรุ่งนี้ก็ ช่วยอยู่จัดเตรียมอาหารให้หน่อยนะ เพราะว่าว่าที่คู่หมั้นของฉันกับแม่ยายของฉันนะเขาจะมา โอเคไหม
ค่ะคุณผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ ต้องแต่งตัวหล่อนิดนึงอะนะ
สวยแล้วทำไงดีเนี่ยไอ้เปิ้ล
คุณนายคะ คุณนาย หนูขอลากลับบ้านได้ไหมคะคือพี่ชายหนูโทรมาบอกพ่อหนูอะค่ะไม่สบายหนักมากเลยอะค่ะคุณนายหนูต้องรีบกลับบ้านเอาเงินไปให้คุณพ่อได้ไหมคะคุณนายนะคะ
โอ๊ยตายจริงแล้วพ่อเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
อาการเยอะเลยค่ะคือคลื่นไส้แล้วก็ปวดท้องหนูต้องรีบกลับไปนะคะหนูขอเวลาแค่2 วันนะคะคุณนายนะ นะคะ
จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกนะคืออย่างนี้นะเปิ้ล ก็แค่โอนเงินให้พี่ชายของเธอ ให้พี่ชายเนี่ยพาพ่อไปหาหมอ แค่นี้เอง ยังไงก็วันนี้ อยู่ช่วยงานก่อนนะเพราะคู่หมั้นของฉันเนี่ยกำลังจะมาแล้ว
อืมนั่นสิเพราะว่ากว่าเธออะ จะนั่งรถทัวร์ไปถึงบ้าน
อืม
อาการพ่อเธอก็ทรุดกันพอดี
แต่ว่า
เอางี้ เธอเอาเงินนี่ไป แล้วก็ไปที่ตู้ ATM โอนเงินให้พี่ชายเธอแล้วบอกให้พี่ชายเธอพาพ่อไปโรงพยาบาลก่อน
อืม
นะแล้วก็ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดการให้หมดแล้วก็บอกพี่ชายเธอด้วยว่าหาห้องพิเศษห้องดีๆแล้วก็หมอเก่งๆรักษาพ่อเธอนะ เอา รีบไปสิ เดี๋ยวจะได้รีบกลับมาเออมาทำอาหารอืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนายจริงๆนะคะ
อืม อืม มีสามอย่างนี้ใช่ไหม
แม่ครับ ป่านนี้คู่หมั้นของผมเนี่ยยังไม่มาอีกเหรอครับ
ยังไม่ได้เวลานัดเลยลูกอีกตั้งครึ่งชั่วโมง
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยก็ควรจะมีความคิดนะครับมาก่อนเวลาจะเป็นอะไรไปนะนิสัยไม่ดีเลยนะแม่
นะ
อ่ะเปิ้ลแล้วอาหารเป็นไงเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชาย
อืม
ดี
ขอตัวนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็เหลือแค่รอนัดตุ๊กกับหนูเปิ้ลเนาะ
อ๋อ ใช่ครับแม่
แหมลูกชายแม่ วันนี้ดูท่าทางอารมณ์ดีจังนะลูก ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นี่แหละ สงสัยอยากจะเจอหน้าหนูเปิ้ลแล้วล่ะสิ
ก็อยากเจอแหละครับแม่ ได้เจอสาวบางที จะไม่อารมณ์ดีได้ไงล่ะครับ จริงไหม
แล้วลูก สงสัยหนูเปิ้ลจะมาละ
ครับ
อ้าวมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีจ้ะ นั่งก่อนจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณซัน
สวัสดีครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีวันนี้คุณแม่เขาติดประชุมด่วนเลยค่ะเลยมาไม่ได้
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรเลยจ้าแค่หนูเปิ้ลน่ะยอมมาเจอหน้าลูกชายป้าเนี่ยป้าก็ดีใจละ
ครับ
เป็นไงจ้าหนูเปิ้ลหิวหรือยังเรามากินข้าวกันเลยดีไหม
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้ว ยายเปิ้ลมันไปไหนของมันเนี่ยทำไมไม่มาอยู่ตักข้าวละเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะหนูเปิ้ลคนใช้บ้านป้ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่เดี๋ยวผมตักให้ดีกว่านะครับ
อืม
มา เอาเยอะไหมแม่
นิดเดียวพอ
โอเค
แม่กำลังไดเอทอยู่
อันนี้นะครับคุณเปิ้ล เอ๊ะแม่ครับ
ค่ะ
แต่ผมว่ายายเปิ้ลเนี่ยไปนานแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปตามให้ดีกว่าเนาะ
โอ้ยช่างมันเถอะ
คุณป้าคะเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อเชิญครับห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับตรงไป
จ้ะ
ค่ะ
เลี้ยวขวาครับ ผมลืมตักของตัวเองเลยแม่
ข้าวกินดีกว่าเออนั่นไป เดี๋ยวรอหนูเปิ้ลก่อนดีกว่า อืม
คุณนายคะ มีอะไรให้หนูทำอีกไหมคะถ้าไม่มีอ่ะ หนูขอตัวไปซักผ้าได้ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งไป เธออยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวเธอเนี่ยคอยอยู่เติมน้ำให้กับคู่หมั้นฉันนะโอเคไหม
อืม
แม่ครับ แต่คุณเปิ้ลเนี่ยหายไปนานแล้วนะครับ เห็นว่าไปห้องน้ำเดี๋ยวผมไปตามดีกว่าเนาะ
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
เออนั่นสิ
เดี๋ยวหนูไปตามให้นะคะ นั่งตรงนี้นะคะ
อืม เดี๋ยวหนูเปิ้ลมาก็ตักไว้ตรงนี้
ได้ได้ครับแม่ได้ เดี๋ยวรอกินทีเดียวพร้อมกันนะแม่นะ
อ่าจ้ะ อ้าว หนูเปิ้ล ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะทำไมหน้าซีดแบบนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีหนูปวดท้องนิดหน่อยค่ะคุณป้า
อ๋อ
จริงเหรอครับปวดท้องเหรอฮะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับแล้วยายเปิ้ลเหรอครับ ไม่มาด้วยกันเหรอครับ
อ๋อ เมื่อกี้นี้เจอกันค่ะ
อ๋อ
เห็นบอกว่าจะไปซักผ้าค่ะ ฉันก็เลยให้เขาไปทำงาน
อืม ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ นี่มีแขกอยู่แท้ๆนะทำไมไม่ออกมาดูแลอย่างนี้ต้อง ดุซะหน่อยนะ
สิ
นี่ยายเปิ้ลออกมาหาฉันหน่อยซิยายเปิ้ล
อ๋อ ฉันปวดท้องอีกแล้วอะค่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
อ้าว เอ๊ะนี่หนูเปิ้ลเป็นยังไงเนี่ย
สงสัยจะปวดท้องจริงนะครับคุณแม่
เหรอ
คุณผู้ชายคะ มีอะไรให้หนูรับใช้เหรอคะ พอดีหนูซักผ้าอยู่อะค่ะ
ซักผ้าเหรอ ซักผ้าดูเหนื่อยมากเลยเนาะ เออคืองี้ คือคู่หมั้นของฉันน่ะเขาเข้าไปห้องน้ำอ่ะเห็นว่าปวดท้องไม่ค่อยสบาย ช่วยไปดูแลหน่อยสิแล้วก็ พยุงกันมานะมาทั้งคู่เลยมาที่โต๊ะด้วยนะโอเคนะ
ได้ค่ะ
หนูเปิ้ลก็แปลกเนาะปวดท้องสองรอบสามรอบ
นั่นสิครับแม่ <laughs> อ้าวได้ครับมาแล้วครับ
ตายแล้วหนูเปิ้ล ไหวหรือเปล่าเนี่ยทำไม หน้าซีดเหงื่อออกขนาดนี้ล่ะ แม่ว่าไปหาหมอดีกว่าไหมนี่ซัน
ครับ
พาหนูเปิ้ลไปโรงพยาบาลเหรอลูก
อืม
เนี่ย ใหญ่เปิ้ลนี่มันไปไหนของมันนะแทนที่จะประคองออกมา โอ้ยแย่จริงๆเลย
นั่นสิครับแม่แย่จริงๆเลยนะครับ นี่ยายเปิ้ล ออกมานี่หน่อยเร็วมาดูคุณเปิ้ลหน่อย
อ้าว
<laughs> สวัสดีครับ แม่ ผมนี่ ยอมรับในความสามารถของคุณเลยนะ เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา ผมนับถือจริงๆเลยนะ
นี่ ซันพูดอะไรของลูกเนี่ย
คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่อยากรู้ความจริงเนี่ย คุณแม่ก็ลองถามว่าที่ลูกสะใภ้คนโปรดของคุณแม่ดูสิครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
ฮะ
ยังไงคุณ เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะฮะ
คุณรู้ความจริงมาตั้งนานแล้วอะ แสดงว่าเมื่อกี้เนี้ย คุณตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหมคะ
ใช่ คือผมรู้ความจริงมานานแล้ว วันนี้ผมตั้งใจเลยนะ ตั้งใจที่จะแกล้งคุณนะ เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าเพราะอะไรนะทำไมคุณถึงต้องปลอมตัวมาเป็นคนใช้ในบ้านผมแล้วก็ คุณมีแผนจะทำยังไงต่อแค่นั้นเอง
ทำไมหนูเปิ้ลถึงทำแบบนี้ล่ะ
อืม
หนูต้องกราบขอโทษคุณป้าด้วยนะคะที่ทำแบบนี้ค่ะ เอาตรงๆนะคะ หนูตั้งใจจะมาปลอมตัวเป็นคนใช้ในบ้านคุณป้า เพื่อจะมาหาหลักฐาน ให้คุณแม่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วอะ คุณป้าต้องการให้คุณซันแต่งงานกับหนู เพียงเพราะอยากได้เงินหนูไปใช้หนี้ให้กับครอบครัวคุณป้าใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูทราบมานะคะว่า คุณป้า มีหนี้อยู่เกือบ10 ล้านอะ
อ๋อ นี่แหละครับ ความจริง ใช่ครับ พวกเราสองคนแม่ลูกเนี่ย เป็นหนี้10 ล้านจริงครับ แต่เอาความจริงนะครับคุณเปิ้ล พวกเราไม่เคยมีความคิดเลยนะครับที่จะแต่งงานกับคนอื่น เพื่อเอาเงินนั้นเนี่ย มาใช้หนี้ที่พ่อผมก่อไว้ คุณเห็นนี่ไหมครับ เนี่ย เป็นโฉนดที่ดินนะครับ ที่ผมกับแม่ของผมเนี่ย ตั้งใจเอามาใช้หนี้ และอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ย ก็จะไปสู่ขอคุณนะครับ
ใช่ ถึงแม้ว่าครอบครัวป้าเนี่ย จะไม่มีเงินมากมายแล้วแถมยังมีหนี้สิน แต่ป้าก็ไม่เคยคิดที่จะให้ตาซันเนี่ยไปแต่งงานเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ ป้าไม่ขายลูกกินหรอก แต่ป้าโกรธนะ ที่หนูเปิ้ลทำแบบนี้ ป้าจะขอยกเลิกงานแต่งงาน ของตาซันกับหนูเปิ้ล
คุณแม่ครับ คุณแม่จะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ทำไมล่ะ ก็ซันไม่อยากแต่งงานกับหนูเปิ้ลตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครว่าผมไม่อยากแต่งนะครับแม่
ยอมรับสักทีนะ ว่าหัวใจตัวเองต้องการอะไร เมื่อกี้อ่ะ แม่หลอกเล่น หลอกมาก็หลอกกลับไงจ๊ะ
แม่
คุณป้าพูดแบบนี้ แสดงว่า คุณป้าไม่โกรธหนูแล้วใช่ไหมคะ
เปล่า ป้ายังโกรธอยู่ แต่ถ้าจะให้ป้าหายโกรธแล้วก็ ต้องเรียกแม่สิ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าใจหนูอะค่ะ คุณแม่
ไง
อืม
<laughs>
มีเพียงแค่เราในทุกครั้งที่ตื่น
เก่งเลย
Say good morning กันเสมอ มีฉันไว้ก่อนยามที่เธอหนาวนอนอิงไหลกันดูให้เขา